ขอตรวจบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
แหมเวอร์วันนี้แต่งตัวดีขึ้น
อ๋อโอเค
ยังไงก็คนไทยเนี่ยแหละ วันนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงแล้วร้านประจำที่มาดามทานประจำเนาะก็คือร้านชื่อหนุ่ยปลาเผาตรงนี้เขาเรียกอยู่ถนนเหมือนเลียบชายโขงมาที่ตรงวัดธาตุนะคะเลยตลาดวัดธาตุมาหน่อยทุกคนก็จะรู้จักที่นี่เขาขายปลาเผาเนาะลาบปลาแม่น้ำโขงต้มยำปลาแม่น้ำโขงอ่อมลาบส้มตำอ่ะมีหมดอะแหละแล้วก็อย่างที่เขาคุยเนาะคือห้องแอร์มีห้องน้ำสะอาดจริงๆ แล้วเชื่อไหมที่ร้านปลาเผาประสบความสำเร็จมากเพราะแต่ก่อนมาดามมามันก็เป็นเพิงๆแต่ห้องน้ำเขาก็ทำดีนะคือเฟสไม่ได้ขยายใหญ่ขนาดนี้นี่ก็ขยายเต็มมีที่จอดรถแบบดีแต่ก่อนนี่จอดแค่ข้างหน้าอย่างนี้เองแล้วดูบ้านเขาสิ แล้วเขาบอกว่าต้นตระกูลเขาว่าเหมือน ไม่แน่ใจว่ารุ่นคุณตาหรือรุ่นคุณพ่อนะขี่สามล้ออะ โอ้แล้วบอกว่าโหยภูมิใจอ่ะเป็นไง Madame prisy รายการเส้นทางชีวิต อาหารอร่อยเดี๋ยวเข้ามาดูในบรรยากาศในร้านกันสะอาด รับโปรคนละครึ่งด้วยนะแต่ไม่รู้ตอนนี้มีหมดหรือเปล่า เผาไม่ลงดูปลา ปลาเผา ปลาตัวเบอร์เริ่มเลยส่วนใหญ่ที่นี่ใช้ปลานิลนะปลานิลแม่น้ำโขงแต่คือไม่รู้ว่าเลี้ยงในกระชังหรือแบบจับเจอ
กระชังน้ำไหลค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะไม่คาวเนี่ยปลาเบอร์เริ่มเลยไม่อยากเข้าไปใกล้มาก รบกวนพี่ทำเตรียมปรุงอาหาร เพราะช่วงนี้อากาศดีนะผักจะรู้สึกสดกินแล้ว ไม่หกอ่ะ พี่ถามหนูป่ะ อ๋อไม่ได้ถามอะไรใช่ป่ะอ๋อแค่เห็นถืออ๋อหนูมาแล้ว สี่คน นี่ปลาเผามาแล้วนี่เนี่ยปลานิลแม่น้ำโขงตัวประมาณนี้ชุดผักยังไม่มา เขาก็คงสับสนนะเมื่อกี้เห็นไหมนึกว่ามาดามเป็นแขกมาใหม่ป่าฉันออกประตูนี้เมื่อกี้ มา เดี๋ยวรอผักก่อนเนาะ ปิดก่อนก็ได้ ต่อนะชุดเมี่ยงปลาเผามาแล้วเมื่อตะกี้ยังไม่สำเร็จ อ่ะคู่กับปลา แล้วก็ผักเสร็จเห็นไหมผักสลัดผักชีลาวทางด้านขวาผักแพรผักสะระแหน่แล้วก็ใบกะหล่ำปีน้ำจิ้มเขาจะมี3แบบก็จะเป็นอย่างนี้ คู่กันเมี่ยงปลาเผาลาบหมูสีดูจืดนะแต่เผ็ดนะเมื่อกี้แอบชิมแล้ว
สีขาวไปนิดนึง
แล้วก็อันนี้หมูแดดเดียว น้ำจิ้มอะไรก็ยังไม่มาเลยคนเยอะเหลือเกิน วันนี้มาดามมาหนองคายอะนะคะ มาไฟเช้าตื่นตั้งแต่ตี 3หน้าก็ดูจะแบบโทรมนิดนึง หน้าม้าแตกเติบแต่ก็ช่างมัน <laughs> มางานศพอะเนาะ อันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยสบายก็เลยต้องออกมากินข้าวข้างนอก นี่มีผักมีเมี่ยงปลา เมี่ยงปลาเผาที่นี่เขาคงใช้ปลานิลนะเนาะปลานิลแม่น้ำโขงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีลาบเป็ดซูมค่ะ ผักเคียง ขาดไม่ได้เลยไข่เจียวของมาดาม ส้มตำอันนี้ตำโคราชแล้วก็ข้าวเหนียวมาถึงขั้นตอนการชิมอันดับแรก ข้าวเหนียวไข่เจียวก่อนเลยเนาะ ร้อนๆไข่เจียวเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือซอสพริกใช่ไหมคะแก้เลี่ยน ตื้อ มาค่ะข้าวเหนียวเนาะนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ตำโคราช มาอีสานไม่กินส้มตำได้ไงอะใช่ไหม ถึงมาดามจะทานเผ็ดไม่ค่อยได้ก็บอกเขาเผ็ดน้อยแค่นั้นเองชีวิตง่ายๆคิดง่ายป่ะไม่รู้ขั้นตอนการชิมอร่อยป่ะไม่รู้เนาะ เฮ้ยคุณพี่ไม่ต้องซูมปากโหยตายหน้าบานหรือเปล่าไม่รู้ อร่อยผ่าน
อ่ะพอยัง
ไข่เจียวก็อร่อยค่ะมาถึงตอนปลาเผาโหคุณพี่ไหนๆมาทั้งทีต้องชิมปลาเผา
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
อ๋อถ้าทางการ <laughs> มาแต่รีบมา
เร็วเร็ว เร็วหน่อย
คุณพี่ก็คงหิวแล้วเนาะอ่ะมาปลาเผานิดนึงนะคะนิดนึงปลาเผาดูหน้าเนื้อแน่นดีไหม ตึ๊บ มาดามชอบมะเขือเทศ มะเขือเทศภาษาท้องถิ่นเขาเรียกอะไรนะบักสีดา แล้วก็อะไรดีอะกินอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ <laughs> อันนี้ละกัน กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยไหมไม่รู้นี่ดู ตึงตึง ทานแล้วทานแล้วเดี๋ยวทานตาม อร่อยมากผ่านทุกเมนูเหลือลาบเป็ดแต่มาดามคิดว่าอร่อยแน่นอนขอทานก่อนนะคะบ๊ายบาย